สวัสดีค่ะพี่กัน มาไลฟ์ให้ความรู้แล้วค่ะสวัสดีทางเพจพี่กัลนมแม่แล้วก็ YouTube พี่กัลนมแม่ค่ะวันนี้ค่ะเราก็มีประเด็นนะคะที่พี่กันเปิดไว้ในเรื่องของลูกร้องไห้เราจะต้องโอเลยหรือเปล่านะคะ สวัสดี176ท่านนะคะ โอเคนะเข้ามาเยอะแล้วเดี๋ยวพี่กันก็จะได้เริ่มเลยนะคะฝากแชร์ไลฟ์สดนี้ด้วยนะคะจะได้เป็นแนวปฏิบัติในการเลี้ยงลูกกันนะคะก็ วันนี้เดี๋ยวมาตอบคำถามต่อนะคะหลังจากให้ความรู้เสร็จแล้วนะคะ มีคุณแม่แชร์อะไรกันบ้างนะคะ สวัสดีทาง TikTok ด้วยนะคะวันนี้ไลฟ์พร้อมกัน3ช่องทางเนาะ กินน้ำส้มซีรีแลคได้ไหมคะ2 เดือนเศษนะคะ ค่ะยืนยันเสียงแข็งว่าไม่ได้เด็ดขาดน้ำส้มก็ไม่ได้ซีรีแลคก็ไม่ได้ ซีรีแลค6 เดือนพี่กันยังไม่อยากให้กินเลยให้กินข้าวดีกว่านะคะเพราะข้าวมีสารอาหารที่ครบ5หมู่ค่ะถ้าเราให้ลูกเริ่มกินซีรีแลคก่อนนะคะลูกจะไม่ค่อยกิน อาหารอื่นหรือว่ากินข้าวยากในอนาคตพี่กันไม่ได้พูดเองนะคะมีคนมาพูดกับพี่กันหลายคนเลยแล้วเนี่ยล่าสุดวันนี้ถ้าเห็นจะไม่ผิดก็เห็นคอมเมนต์คุณแม่อยู่คนหนึ่งบอกว่าตอนนี้ลูก4 ขวบแม่ป้อนซีรีแลคมาก่อนเลยค่ะ ป้อนซีรีแลคช่วงแรกที่ให้เริ่มให้ลูกกินอาหารค่ะตอนนี้ลูกก็ยังคงมีปัญหากินยากเพราะซีรีแลคมันมีรสชาติอร่อยไงคะหวานหอมมันค่ะเด็กติดใจรสชาติก็เลยทำให้กินอาหารยากค่ะถ้าเราไม่ให้กินอาหารที่มันหอมหวานมัน แบบซีรีแลคเนาะมันก็ไม่มีประโยชน์แล้วจริงๆแล้วตอนนี้เราอะต้องเลี้ยงลูกแบบว่า ลดหวานลดมันลดเค็มนะคะเพื่อสุขภาพของลูกในอนาคตนะคะเรื่องของโรคเรื้อรังความดันเบาหวานน่ะมันจะตามมาในอนาคตเนาะ โอเคไหม2 เดือนเสร็จไม่ให้กินนะคะคุณแม่นะคะ สวัสดีแม่แพรวสวัสดีแม่ฝนแม่วชิราค่ะ ตอนนี้ท้อง36วีคนะคะชอบเจ็บท้องจี๊ดๆเป็นอะไรไหมนะคะไม่เป็นอะไรถ้าไม่มีน้ำเดินแล้วก็เจ็บไม่ได้สม่ำเสมอนะคะ เป็นอาการเจ็บครรภ์เตือนได้นะคะ ช่วงที่เราใกล้คลอดเนี่ยมดลูกมันจะมีการซ้อมหดรัดตัวนะคะเพื่อเตรียมการคลอดเนาะมันก็จะเจ็บจี๊ดๆนะคะ สวัสดีคุณตัวเล็กนะคะคุณสิงหาคุณแสงหญิงค่ะ แหวะนมเป็นสีเหลืองนะคะ บางทีถ้าเป็นแหวะนมมันอาจจะสีขาวออกเหลืองคล้ายริมเต้าหู้แบบนี้ปกติแต่ถ้าเกิดเป็นสีเขียวแบบน้ำดีหรือมีเลือดปนอันนี้คือผิดปกติค่ะ น้อง5 เดือนไม่คว่ำค่ะแต่ชอบนั่งชอบยืนแล้วก็มีการก้าวเดินผิดปกติไหมคะ ไม่ผิดปกติแต่ว่าให้พลิกคว่ำเพื่อสเต็ปต่อไปก็คือลุกนั่งไม่งั้นเขาอาจจะลุกนั่งยากแล้วก็เป็นการที่เราจะทำให้กล้ามเนื้อคอหลังไหล่เขาแข็งแรงด้วยนะคะ ลูกคลอดก่อนกำหนดอายุ 6 เดือนนะคะ อายุปรับ 4 เดือนเนาะ น้ำหนัก 6.2 กิโลกรัม เริ่มป้อนกล้วยข้าวปั้นผสมนมแม่ได้เลยไหมคะ 6 เดือนนะคะ อายุปรับ 4 เดือนนะคะ จริงๆแล้วถ้าเด็กคลอดก่อนกำหนดเนี่ยพี่อยากให้คุณหมอเป็นคนประเมินความพร้อมนิดนึงนะคะ เพราะว่าบางทีอ่ะ อย่างคลอดกำหนดหลายๆเดือนอย่างเงี้ย2 เดือนอย่างเงี้ยบางทีต้องดูก่อนว่าคอฉันแข็งหรือยังมีอาการที่แบบว่าพร้อมจะกินหรือยังทำปากมุบมิบมับมับน้ำลายไหลยืดไหมเวลาคนอื่นกินก็ทำปากเคี้ยวๆอะไรอย่างเงี้ยหรือยังนะคะคอตั้งชันแข็งนะคะ นั่งพอได้หมายความว่าจับนั่งพอได้อะไรอย่างนี้ก็แสดงว่าพร้อมที่จะกินอย่างเงี้ยก็ให้กินได้นะคะ คุณแม่ลองประเมินดูนะคะหรือว่าตอนไปฉีดวัคซีนนะคะให้คุณหมอดูอีกทีหนึ่งเนาะ น้ำหนักก็โอเคเนาะ6 เดือน 6.2 กิโลนะคะ น้องจะคว่ำได้กี่เดือนนะคะ 4-5 เดือนวัยนี้นะคะ แต่ว่าเวลาที่ลูกเราจะมีพัฒนาการอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับการเลี้ยงดูที่เราทำมาแต่ต้นนะ ต้องกลับไปดูอะจับคว่ำบ้างหรือเปล่านะคะจับน้องนอนคว่ำเล่นเนี่ยสำคัญมากเลยมันจะทำให้คอและหลังไหล่แข็งแรงเร็วแล้วก็พลิกคว่ำพลิกหงายได้เร็วแล้วก็สเต็ปต่อไปก็คือจะลุกนั่งแล้วก็นั่งได้เร็วขึ้นนะคะคือบางทีคุณแม่ท้องแรกหรือว่าลูกคนแรกก็อาจจะกังวลกลัวเนาะไม่ค่อยกล้าจับลูกคว่ำ จริงๆแล้วสามารถคว่ำได้ตั้งแต่แรกเกิดนะคะแต่หมายความว่าไม่ได้คว่ำหลับนะคว่ำเล่นหรือว่าเขาเรียกว่า tummy time อะค่ะที่จับลูกคว่ำนะคะก็คือเหมือนเป็นการบริหารร่างกายนะคะเนี่ยพี่กันไปอ่านบทความอีกบทความหนึ่งเขาบอกว่า มีเรื่องของการเอ็กซ์ไซส์ในเด็กหรือการออกกำลังกายในเด็กนะ นะคะก็คือควรจะมีพาลูกเอ็กซ์ไซส์ลูกก็เหมือนเราอะต้องออกกำลังกายอะอันนี้เหมือนกันในเด็กก็ต้องมีเอ็กซ์ไซส์การจับคว่ำเนี่ยเป็นวิธีการหนึ่งเลยที่ฝึกลูกออกกำลังกายใครมีลูกเล็กๆต้องจับลูกคว่ำนะคะ5 นาที 10 นาทีทำเป็นประจำนะคะ ถ้าเขาไม่ชอบเวลาจับลูกคว่ำอย่างหนึ่งก็คืออย่าไปคว่ำตอนที่เขากินอิ่มนะ ให้เขาคว่ำหลังจากกินนมไปแล้วชั่วโมงนึงนะคะแล้วแบบเริ่มย่อยก็ค่อยจับคว่ำนะคะ น้อง3 เดือน 16 วันค่ะนอนกลางวันรวมไม่ถึง4 ชั่วโมงแต่กลางคืนนอนยาว โอเคไม่มีปัญหาแม่ไม่ต้องแก้ไขนะไม่ต้องแก้ไขเพราะว่าแสดงว่าเขาไปนอนกลางคืนเยอะถ้าจำนวนชั่วโมงนะคะ3 เดือนเนี่ย3 เดือนจำนวนชั่วโมงประมาณ12 ชั่วโมงถึง14ถึง15 ชั่วโมงโอเคนะคะทั้งวัน24 ชั่วโมง แล้วลูกก็ไม่มีงองแงเมื่อวานวันไหนพี่กันไลฟ์ไปเรื่องของการ สัญญาณที่ลูกนอนน้อยอันนั้นนะคะให้ลองสังเกตดูนะคะ ขอบคุณทุกการไลค์การแชร์นะคะฝากติดตามเพจพี่กันแล้วก็ YouTube พี่กันด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะพี่กันไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะพรุ่งนี้ก็มีเรื่องดีๆมาฝากนะคะเจอกันค่ะเที่ยงครึ่งสวัสดีค่ะ